ข่าวแรกวันนี้พาไปที่จังหวัดลำพูนครับมูลนิธิกาญจนบารมีได้มีการจัดหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมและโครงการคัดกรองมะเร็งนรีเวชในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับ ที่เทศบาลตำบลป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่และโครงการคัดกรองมะเร็งนรีเวชในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดลำพูนในปี 2568 มีนายแพทย์ชัยพร พรหมสิงห์ผู้แทนประธานมูลนิธิกาญจนบารมีนายแพทย์ประเสริฐหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมครับ
สำหรับโครงการดังกล่าวค่ะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ไปจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2570 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงรวมถึงการคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งนรีเวชการฝึกการตรวจเต้านมด้วยตนเองและหากพบความผิดปกติจะได้รับการตรวจเต้านมโดยแพทย์ ด้วยการตรวจอัลตราซาวด์การตรวจแมมโมแกรมและการตรวจด้วยคอลโปสโคปและส่งต่อผู้สงสัยเป็นโรคมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งนรีเวชเข้าสู่ระบบการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ
โดยจังหวัดลำพูนมีการตั้งจุดให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม 4 แห่งประกอบไปด้วยที่เทศบาลตำบลป่าซางในช่วงวันที่ 10-11 กุมภาพันธ์ที่ว่าการอำเภอบ้านธิระหว่างวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่ง 17-18 กุมภาพันธ์และที่ว่าการอำเภอลี้ระหว่างวันที่ 19-21 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งก็